แบงค์กดเลขบวกให้หน่อย บวกบวกบวกเปิดไหมอ่ะ บวกบวก หลายรอบ 4-5 รอบ
ศาลบอกนะ เดี๋ยวไปมอบเลยสายมอบเลยเหรอถือไว้เลยก่อน
พี่เก๋ไปมองข้างหน้าพี่เก๋
พี่มอบไม่ได้ศาลมอบก็ถือเลย
อ๋อ สวัสดีแฟนเพจ Smile Channel ใต้นะครับขณะนี้เองเพจ Smile Channel ใต้ได้มาติดตามในส่วนของคดีปุโละปุโยที่เกิดขึ้นเมื่อ วันที่ 29 มกราคม 2555 เมื่อ 8 ปีที่แล้วเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็เป็น ข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะฮะวันนี้เองนะครับทาง พันเอกหานพลเพชรม่วงนะครับเป็นผู้การของกรมทหารพรานที่ 43 นะครับ ได้เดินทางมาเพื่อแสดงความยินดีในเรื่องของคดีที่ผ่านมาสืบเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นนะครับในส่วนของ ผู้ที่เสียชีวิตนะฮะก็ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเป็นเงินจำนวนไม่น้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของผู้ที่รับบาดเจ็บอีกประมาณ5 รายนะครับก็ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือที่ยังน้อยอยู่นะฮะในขณะนั้นก็คือทางผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะก็บอกว่าการช่วยเหลือยังน้อยอยู่ ซึ่งก็ได้มีการฟ้องแพ่งไปที่ทางทบนะครับเพื่อ ขอการ รับการช่วยเหลือนะครับจนวันนั้นมาบัดนี้นะครับ8 ปีนะครับทางศาลก็ได้ไต่สวนนะฮะถึงที่สุดแล้วว่าการตาย ของชาวบ้านในครั้งนั้นนะฮะเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่สำคัญเหตุการณ์ผิดนะครับวันนี้เองนะครับทางหน่วยเองก็ได้มาเพื่อ นำเงินนะฮะที่จะมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ตามศาลสั่งทั้ง4รายเพิ่มเติมนะครับเป็นเงินจำนวน 4,900,000 บาทนะครับมาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดๆกันครับ
เดี๋ยวเราก่อนที่ได้ เชิญ
นะฮะ นี่เองก็เป็นในส่วนของ ผู้ได้รับบาดเจ็บและก็ส่วนของครอบครัวนะที่เดินทางมาวันนี้ เดี๋ยวเราพอจะคุยกับใครได้บ้าง
ก็เลย ให้มีคนไปเยี่ยมไหมนะ
ครับมีอะไรครับ ก็สบายดีครับ
ที่ เดี๋ยวเขาจะ โอนเข้าบัญชีส่วนตัว เงินเนี่ยต้องขอบคุณนทนเนี่ย ก็ไปผลักดันเรื่องของให้เขาระบบโอนมาให้หน่วย แล้วสอนให้หน่วยก็เอามาให้ศาล ก็ศาลต้องมอบนะ
ผู้การเองครับวันนี้เป็นยังไงบรรยากาศของการมาของวันนี้
เขาจะ ต้องถามทางผู้สูญเสียนะฮะว่าเขา
ฮะ
รู้สึกไงนะครับ ถามทางคุณท็อปปี้เป็นหลักนะฮะ
นี่คือเป็นในส่วนของ
คนนี้เป็นผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุคดีปุโยฮะ
พูดได้เลย
อันนี้ไปยามาเชิญ
เหตุการณ์ในครั้งนั้น จนถึงวันนี้เอง
ครับ
ในเรื่องของการ มาศาลเนี่ยมันเป็นสืบเนื่องมาจากยังไง
สืบเนื่องมาจากคดีของผม เกิดเหตุการณ์ที่ ปุโละปุโยครับตั้งแต่ปี 2555 ครับ
กี่ปี10 ปี
8 ปี
8 ปีกว่าครับ
8 ปี
8 ปี 10 เดือน
7 ปี 10 เดือน
ความรู้สึกในวันนี้ที่ได้รับเงินช่วย
เดี๋ยวนะ
สู้คดีจนชนะวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าภูมิใจครับ ดีใจมากครับที่ ได้รับความเยียวยาต่อครับเพิ่มครับ
ในส่วนของหน่วยเองเนี่ยเขาให้การช่วยเหลือเรายังไงบ้างจนมาได้รับเงินในวันนี้
ทางหน่วยของกรม 43 ก็ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอดครับ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ไม่เคย ทอดทิ้งครับ ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอดไม่ว่าจะงานอะไรก็ เข้าไป ถึงประชาชน ทุกหมู่บ้านครับขอบคุณมากครับ
ก่อนหน้านี้เห็นว่าทางชาวบ้านเอง มีความไม่พอใจแล้วก็ไม่ชอบหน่วยเองปัจจุบันนี้เป็นยังไงแล้ว
ปัจจุบันเห็นชาวบ้านก็ภูมิใจครับเห็นเจ้าหน้าที่ เข้ามาเยี่ยมเยือน เข้าในหมู่บ้านบ่อยครับขอบคุณ ทางเจ้าหน้าที่ของกรม 43 มากครับ
ก็คือความรู้สึกหวาดระแวงหรือว่าความรู้สึกแบบไม่พอใจเมื่อก่อนนี้มันเลือนหายไปบ้างยัง
เรื่องไหนนะครับ
ได้ข่าวว่า มีการ ยังไงนะ มีความแสดงความประทับใจกันหลายๆอย่างอย่างเช่นผู้การเองเห็นว่าเราเองก็ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ว่าเป็นลูกเป็นหลานครับก็คือผู้การให้ความ อะไรนะ
ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกเนี่ย
ให้ความช่วยเหลือดูแลผมมาโดยตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เดินทางอะไรไปรักษาสายตาที่มอก็ผู้การก็ให้ความช่วยเหลือครับ
อยากจะบอกอะไรท่านบ้างอ่ะ
อยากจะบอกท่านว่าขอบคุณมากครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
เชิญได้ครับ
โอเคไปนะฮะ
คือมันเป็นเรื่องที่ต้องทำมันเป็นหน้าที่นะเป็นหน้าที่ต้องทำมันไม่ใช่เป็นเรื่องของ ที่กำหนดเลยนะเป็นเรื่องการแบบชุมชนในเรื่องศาลเขาบอกว่าอย่างนั้นเราก็ต้องทำตามทุกอย่างนะ
ครับ ครับ
อันนี้นะ
ไม่อันนี้
ไม่ยอมเป็นทหารพรานเลยสองคนนี้ เอาคือน้องดูนะ
ไม่อันพี่ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวพอดีมีกำลังพลมาแสดงความยินดีอยู่นิดหนึ่งนะครับ
พี่ ไม่พี่ไปไหนแล้ว
ได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
เราก็เงินก็ว่าไงฮะ
ของการมาติดตามดูคดีนะฮะ ทางหนึ่งในตัวแทนของผู้ได้รับบาดเจ็บในครั้งนั้นก็แสดงความรู้สึกว่า ดีใจนะครับที่ทาง เจ้าหน้าที่ไม่มีการทอดทิ้งนะครับมีการช่วยเหลือประสานงานในเรื่องของการ ขอความช่วยเหลือตลอดมานะครับจากที่ว่ามีความหวาดระแวงกันณวันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มี ความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ
เวลาวัวมันก่อนไปเชื่อนะ ดูนะ มีตัวคนของเขามาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
หมายความว่าไงทางนี้หน่วยเองยังไงฮะ จัดกำลังพลมา
ก็มาคือรู้จักกันมาครอบครัวนี้มานานฮะก็มาแสดงความยินดีแบบนี้
อ๋อ นะครับ นี่ก็เป็นคล้ายๆกับการแสดงออกถึงความจริงใจนะครับของหน่วยเองที่ มีต่อ ครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ
เดี๋ยวก็จะให้ถ้าหนูเอาไปทำอะไรก็ได้นะ
เอาเป็นเชิญทักทายกันคนนะฮะ
เดี๋ยวไปให้เมียนะ
อันนี้เขานำไหม
พี่
นั่ง
มีกล่าวเหรอใครกล่าว
ทิ้งใหม่ แต่ยุคการนำเหมือน
โทษนะพี่
มานี่ท่านครับ ได้เชิญได้เชิญได้ เดี๋ยว แถวนี้มันให้ไปอยู่ข้างล่าง ครับ
ไอ้เปาะนั่งสองคนเนี้ยยืนหนุ่มๆไม่เป็นไร ให้ มา เรายืนเรายืนข้างหลังเลยก็ได้
เดินมันจะไปนั่งฮะ
กะ เอาเลย
ค่ะจากคดีความนะคะเหตุปุโละปุโยนะคะ ที่เป็นคดีความต่อเนื่องกันมาหลายปีนะคะ ก็ในวันนี้ถือเป็นการสิ้นสุดอย่างสมบูรณ์นะคะ ก็วันนี้ทางญาติๆแล้วก็ครอบครัวผู้เสียหายนะคะ ก็ได้มารับเงินชำระหนี้ตามคำพิพากษาศาลฎีกานะคะ แล้วก็มีท่านพลเอกหาญพลเพชรม่วงนะคะ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 ค่ะนำกำลังพลมาร่วมแสดงความยินดีสำหรับการสิ้นสุดคดีในวันนี้ค่ะขอ
ก็ขออนุญาต
เชิญ
มติฮะ ผู้ได้รับหรือทุกท่านนะครับของ ในนามของผู้การกรมทหารพรานที่43ก็ขอ แสดงความยินดีด้วยนะที่ได้เงินส่วนหนึ่ง มันไม่พอกับสิ่งที่ท่านเสียหายไปหรอกนะครับ เราติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ ถึงวันนี้รวมเวลา8 ปีกับ 10 เดือน นะที่ทุกท่านเนี่ย ต้องประสบความลำบากกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องคดีความต่างๆจบสิ้นลงแล้วนะครับ นะผมคงไม่กล่าวไปนอกเหตุผลตามที่ศาลได้ตัดสิน ทั้งการไต่สวนการตาย ทั้งการคดีอาญาทั้งคดีแพ่ง ว่าศาลตัดสินได้ เป็นไปตามที่ วิจัยของศาลนะครับเราคงไม่กล่าวตามนั้นนะครับแต่สิ่งที่ยังติดอยู่ค้างในใจพวกเราอยู่ก็คือ เป็นในพื้นที่รับผิดชอบนะเรา นานๆนะ8 ปี 10 เดือนที่ท่านต้อง เราอยู่ความทุกข์นะครับ ถึงแม้จะรับ เงิน ชดใช้ นะครับนะจากกองทัพบก นะแต่ความสัมพันธ์พวกเรายังไม่จบนะฮะ ถ้าอยู่ไม่ใช่ของเราด้วยก็มีอะไรปรึกษาหารือก็มีพ้องร้อยในพื้นที่มีกองพลทหารภาคที่ 3นี่ทุกคนเนี่ยมาเนี่ยไม่ได้บังคับกันมานะครับ เราถามว่าใครสมัครใจมาก็เชิญใครบ้างก็เชิญแต่บางคนมีภารกิจไม่ได้มา ก็เลยจัดหาสิ่งของที่ไม่ที่มามอบครับทุกคนนะครับ ปฏิฟังรู้เรื่องนะฮะ ครับครับแล้วก็ น้องๆทุกคนเราจะเป็นกำลังใจให้นะครับ มีอะไรรับใช้ก็เหมือนเดิมในเกมช่วงทั้งหมดเราพร้อมสม่ำเสมอ แล้วขอให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ที่ผมจะยึดถือว่ามันจะไม่เกิดขึ้นมาอีก นะในเฉพาะที่ผมรับผิดชอบที่นี่หรือที่ไหนแล้วแต่นะครับและที่ว่าทหารทุกคนในกองทัพบกคงทำให้เกิดขึ้นอีก แล้วผมความซาบซึ้งใจของพวกผมที่ไปเจอทุกคน ก็คือท่านพูดจาตรงกันหมดเลยว่า เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สุดท้าย ที่เหตุการณ์นี้มาเกิดกับพวกเราอีก ที่เขาบอกพวกคุณอีกนี่คือความซาบซึ้งใจที่ ผมมีกับท่านจริงๆนะฮะว่าท่านพูดได้ ให้เป็นตัวอย่างเฉพาะจีนะเพราะที่แข็งแรงมากครับขอบคุณมากก็ ขอ สวัสดีด้วยนะฮะกับเงินที่รับไปแค่เที่ยวเดียวนะแล้วที่เหลือก็ความสัมพันธ์ก็มีอยู่ครับเดี๋ยวจะขออนุญาตมอบ ของแทนกำลังใจให้กับท่านนะฮะผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะ
เอาในนี้เลย
ทางนี้เลยค่ะใช่ไหมมาเลยค่ะฝนจะตกแล้วค่ะ
ฝนจะตกแล้ว อันนี้ให้น้องใครรับ กองให้ นี่มอบให้ได้เลย
เอา
มอบให้ได้เลย
ไอ้นี่เป็นถ่ายให้พระที่นะ มอบที่นี้ครับความรู้สึกของเรานะ
เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว
เออมีร่มโอเค
เดี๋ยวคุณตก
ไอ้กำลังกลางให้ก็ได้
เวียนไปเวียนมอบ เวียนมอบเลยมอบจะตกแล้ว
ไอ้เรื่องกลับมา การเรื่องการแบ่งของที่ผู้เสียหาย
โอเคนะ
เอาสักหน่อยเฮ้ยนะเอาสปีได้
วันไหน
ปจีได้ปจีได้
ได้แกพูดได้ไหมภาษาไทย
สัมผัสเลยได้ ลาม
พูดได้นี่
ไปเรื่อย
หนุ่มหนุ่มก็ได้
ไปนั่งไปที่
รู้สึกไงบ้าง
สบายไปรับไหม
จะมันถามเลย จะมันแปลให้เลยก็ได้
ไปข้างหลัง
คนที่แก่ไปเอาที่พูดได้
เอา
เอา
ซับลีก็ได้ซับลีก็ได้ ซับลีมาตรงนี้หน่อย เอา แบงค์
สมบูรณ์แบบ
เอาเลยเห็น สุมันถือดีกว่าถือจี้ปากเลย ถือจี้ปากเลย
รู้สึกดีใจครับ ที่หน่วยงาน ดูแลมาโดยตลอดครับ ขอบคุณมากมากครับ
แล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรารู้สึกเป็นไงบ้างที่ต้องเจอกับเหตุการณ์นี้
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา8 ปีกว่าครับก็รู้สึกว่า ท้อบ้างแต่พอมีหน่วยงานของ รัฐบาลก็มาเข้า เยี่ยมดูแลก็รู้สึกว่าภูมิใจครับดีใจ
ดีใจ
ครับ ผู้การของผมไม่เคยทอดทิ้งครับเข้ามาดูตลอด มาในหมู่บ้านครับ ผู้การมากครับ ขอบคุณหน่วยงานของกรมที่43ด้วยครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ
หลังจากนี้เราจะอยู่กันไงเห็นเก้บอกว่าถึงคดีจะสิ้นสุดแล้วความสัมพันธ์ของเราที่ดีด้วยกัน
ความสัมพันธ์ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ รักและก็ห่วงใยเหมือนเดิมครับ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
กะ
เอาการทุกคน
กะนี่คือใคร
กะพูดได้ใช่ไหมเอามาถือเลย ถือไว้เลย
ได้วันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับ วันนี้มารู้สึกไงบ้างดีใจไหมดีใจไงบ้าง
ทางหน่วยงาน ได้เชิญมา รับเงิน ก็เป็นความภูมิใจของ ครอบครัว
คิดว่าจะได้ไหมตอนแรก ก่อนหน้านี้
ไม่ทราบ
วันนี้ก็ดีใจเนาะ แล้วหลังจากนี้ไปดีใจมาก
ไม่ถึงกับชีวิตเราที่ไป สถานการณ์
แล้วหลังจาก
ดีใจเหมือนกันที่เขาให้ช่วยเหลือ
แล้วหลังจากนี้ไปเราจะดำเนินชีวิตยังไงอะไรเงี้ยได้ตังค์มาทำอะไรบ้าง
ได้ใช้ไปดำรงการเลี้ยงลูกให้เรียนหนังสือ
อยากจะฝากอะไรถึงทางทบไหมที่เขายอมที่จะให้เงินส่วนนี้มาเป็นค่าสินไหมเยียวยาให้กับพวกเราทั้งสภาพจิตใจเองเขาก็มีความรับผิดชอบในการที่จะต้อง ชดใช้ตรงนี้ อยากจะฝากอะไรถึงทางทบไหม
ช่วยเหลือดูแล
อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะ พอจะได้จากสำนักนายกอีกเท่านี้จำนวนเท่ากัน
ถ้ามีจุดเรียนก็จะให้ช่วยเหลือ
งาน ไม่มีงานทำ
โอเคครับ
ถ้าผมได้วัวเนี่ยผมจะจ้างไปการเลี้ยง
ครับผม
ไม่ได้ให้แล้วให้ตัวแล้ว
ความไม่สวย
ทุกคิดอาคาร
ช่วงมกราเลยเหรอ
เดี๋ยว สัญญานะเดี๋ยวถ้า ผมคือเคยให้วัวเป็นตัวครับ ถ้ามีวัวเป็นตัวเนี่ยผมจะจ้างตายายเองนะ
สองวันที่ 1หรือ2 มกราเลยใช่ไหม
แล้วตายายไม่ได้ให้นะให้ไปแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อ9 มกราเหรอ
นี่จ้างเดี๋ยว
ได้ได้
ไปเดี๋ยวจะ
การ
อ่าอ่า
ไปย้อน
อ่ายังไงนะมันสัมมนาตอนกี่โมง
โดยขอพูดลูกความรู้สึกนิดนึง
เดี๋ยวสบายใจนะ
ให้ส่งขึ้นรถก่อนก็ได้
เดี๋ยวรอเรื่อง
ฮะ
เขาบัญชี ว่าบัญชีกันเอง
ผู้ชายคะ
พูดถึงบรรยากาศที่เจอผู้การให้พี่เก๋พูดผู้การ
อ๋อ ได้ ได้ได้ครับ
พี่เก๋
รายละเอียดจะส่งทางไหนได้อีกบ้างเอ่ย
ขออีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ วันพี่เก๋
เดินทางใช่ไหม
วันนี้เห็นบรรยากาศชื่นมื่นเป็นไงบ้างครับ
วัน
เก้าอี้เอาขึ้นรถนะของ
อ๋อก็ไป
เรามาในสองระบบแรก
วันที่8นะ
เพราะว่าเรื่องคดีเราก็ในความกองทัพบกก็ถือว่าเป็น
อ่ะ แล้วก็วันที่9สัมมนาเสร็จผมได้บินกลับเลย
ผู้ ใช้คดีเรื่องสุดท้ายเดี๋ยวในระบบที่สองคือ
ได้
การตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับเป็นของผู้ในพื้นที่
ได้ครับ
จะพื้นที่ของผู้ที่ว่าเหตุเกิดเกิดจากเราด้วย
ได้ครับขอบคุณครับ ครับครับสวัสดีครับ
เหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้น
อ่า
ผมคงว่า
ถ้าจะเอาผู้ช่วยไปเปิดตัวเลยได้ไหมเพราะ
ตามไปสิ่ง แต่ว่ามันเกิดขึ้นในคดีความทั้งหมด
ว่ามันเป็นการดีหลังจากเนี้ยปีเนี้ยกะว่าปีใหม่ผมจะทำทีมข่าวขึ้นมาให้เข้มแข็งว่าต้องเปลี่ยนแนวไปตามของช่องต่อไปจะได้รับนโยบายจะได้ลุยกันให้แบบเต็มที่กว่านี้
แล้ววันนี้บริบูรณ์ 100% นะครับแต่ว่าเขาได้เป็นชดใช้ค่าเสียหายจากกองทัพบก สิ่งยังไม่จบในส่วนของหน่วยก็คือ ก็ต้องมีการ ไต่สวนสอบสวน
อันก็ผู้ติดตามหนึ่งคนนะครับ
คดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
ครับ
มันเกิดจากการกระทำโดยละเมิดโดยความเจตนาหรือว่าเกิดจากการ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
ประมาทเลินเล่อนะซึ่งสิ่งนี้หน่วยก็ต้องรองรับการ สอบสวนจากกองทัพบก ซึ่งพร้อมยินดีนะครับเป็นจากความจริงทั้งหมดตามในทางของหลักความจริงเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็นไงแต่เนี่ยหน่วยต้องยอมรับในตัวเองและแต่ตัวผู้ที่ เกี่ยวข้องเองนะฮะก็ แล้วแต่ทางกองทัพบกจะมาสอบสวน
ไม่
แต่พอจะชดใช้
อยู่อันนี้
ให้ ตามที่หน่วยจะจ่ายนะครับ
ครับวันนี้หลังจากที่ ได้คุยกับญาติๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีบรรยากาศวันนี้รู้สึกไงบ้างถึงเรื่องขึ้นมาผู้การ
ก็สบายใจฮะก็คือ ผู้ที่ผมทุกคนเนี่ยไม่ได้เกิดจากเจ้าวิรัตเกิดจาก การทำของผู้ดูแลเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องดูแลผมไม่อยากผลักดันต่อเนื่องตั้งแต่ความของตัวเองเนี่ย นี่คือความสำคัญเรื่องด่วนแรกที่ต้องดูแลเขา ใครคิดจะช่วยเหลือที่ไหนในพื้นที่จังหวัดผมว่าสิ่งแรกคุณทำคือคุณมาช่วยเหลือครอบครัวผู้บาดเจ็บหรือผู้สูญเสียจากเหตุการณ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ผมคิดว่ามันกระทบ มันถ้าตีแผนทุกคนมีเบื้องหลังของความสูญเสียมีเหตุผลของการจำเป็นที่ต้องไปเสียชีวิต
มี ระวังกล้องลูก น้ำระวังน้ำ
ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย การดูแลรัฐบาลการดูแลของ กองทัพบกเป็นของหน่วย ก็ถือว่าเยอะพอสมควรแต่มันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าทางจิตใจเขาที่มันยังขาดอยู่ก็คือเราเองนะครับเป็นหน่วยทหารก็ช่วยดูแลทุกคนในพื้นที่ฮะ ก็อยากให้ภาค สหประชากร สหประชาชนต่างถ้ามีโอกาสอยากให้มาช่วยเหลือพวกเหล่านี้เป็นเรื่องหลักสำคัญครับก็เป็นกรรมที่เกิดจากการทำความดี แต่สิ่งของพวกเขาเนี่ยมันเกิดสิ่งต่อเรื่องของเขาสิ่งที่เขาต้องสูญเสียมันไม่ยุติธรรมกับ หลักศาสนาด้วยนะฮะ เพราะเขาไม่ใช่ไปทำเขาที่ฆ่าใครเขาไปทำงานเพื่อ เจ้าที่รักษาประชาชนแต่สุดท้ายเนี่ย เขาก็มาต้องสูญเสียแล้วก็บาดเจ็บครับ
โอเค
ในการเกี่ยวกันแล้ว
พูดจบหน่อย
นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่เรามา
ที่ไปที่ร้าน
ติดตามในส่วนของคดี ก็เป็นเหตุการณ์ของความสูญเสียที่จบลงด้วยความประทับใจนะครับเราจะมีการไลฟ์สดเหตุการณ์ต่างๆนี้มาให้ดูอีกนะครับในโอกาสต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์
พี่ไปไหม
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับต้องจบการไลฟ์สดก่อนเนื่องจากฝนตกมากนะครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยว
ฝากไว้